สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีทุก คนเลย ที่ติดตามกันใน YouTube นะครับของจเร รีแลค อ้าววันนี้พี่เรจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ พริกไทยด่างนะครับ ต้นนี้ ซื้อมาในราคา 500 บาทนะครับ 550 ราคา 500 ส่ง 50 บาทอ่ะก็ราคา แต่ตอนที่ซื้อมี 2 ใบนี้ครับ ส่วนนี้เพิ่งแตกมา เดี๋ยวนี้พี่เรจะทำการตัดสดเลยนะครับ ตัดยอด พอดีมีออเดอร์มา น้องฝ้ายสกายแพลนนะครับ เราเป็นพันธมิตรใน YouTube กันวันนี้ก็ ตัดชำไว้ให้น้อง เดี๋ยวน้องคงมารับนะครับ ตัดสดแล้วก็อบด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูบริเวณที่จะตัดดีกว่า พี่เรเห็นยอดแล้วล่ะ นะครับ3 ใบ รวมใบแตกใหม่ด้วยนะครับ โอเค แต่รอดแน่ครับ รอดแน่ เดี๋ยวนะ หาตำแหน่ง โอเค ส่วนตำแหน่งที่พี่เรจะตัดนะครับ ก็คือได้ 1 2 3รวมยอดอ่อนด้วย พริกไทย ลักษณะการ ขยายพันธุ์นะฮะ ก็คือเรื่องของการตัดยอด พี่เลจะเอาข้อตรงนี้ครับ คือเอาง่ายๆ พยายามให้เนื้อไม้ที่อยู่ด้านบนเนี่ย เขาเหลือเนื้อติดไปให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะในระหว่างที่ เขายังอยู่ในที่อบเนี่ย ไอ้น้ำเลี้ยงหรือสารอาหารที่มันอยู่ในลำเนี่ย มันก็ยังดึงไปช่วยยอดได้นะครับ เดี๋ยวพี่เลว่าเอามีดดีกว่ากรรไกรไม่ work ได้แล้วครับ มีดคัตเตอร์นะฮะ ส่วนหนึ่งที่ไม่แนะนำให้ใช้กรรไกรนะครับ เพราะว่า กรรไกรเนี่ย ความคมของเขา เวลาเขาจะตัดเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนเหล็ก 2 ชิ้นนะครับ ที่มา ขบกัน ดังนั้นบาดแผลเนี่ย มันจะไม่คมเหมือนกับมีดที่มันเฉือนข้างเดียว นะฮะ ความช้ำของแผลที่ไม้เนี่ย ของการใช้มีดตัดช้ำน้อยกว่านะครับ ถ้าเป็นกรรไกรเนี่ย เนื้อไม้จะช้ำนะครับ เรียบร้อยครับ มีดก็แนะนำให้ตัดแนวเฉียงนะครับ ได้แล้วครับ1ยอด เดี๋ยววันนี้เราจะมาชำรากกัน ตัดแล้วก็อบนะฮะ สวยงามลาย พริกไทยด่างครับ เพิ่มวิตามิน ในน้ำนะครับ เพื่อให้ กิ่งไม้ ที่เราตัดชำเนี่ย เขาได้ดูดซึมเอาไปเลี้ยงในระหว่างที่เขาพักฟื้นนะครับจะได้มีแรง แล้วก็ น้ำยาเร่งราก ใส่พอประมาณครับ2หยด3หยด ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ใช้หลอดดูดครับ ใช้หลอดคนนะฮะ อย่าไปดูดนะ โอเค นี่นะฮะ ชำน้องไว้ก่อนสัก2 ปีก็ได้นะครับ ให้มันโตในนี้ไปเลยฮะชำสัก20 นาที ระหว่างรอ ไม้ดูดซึมนะครับสารอาหารเราก็มาเตรียมเครื่องปลูกนะครับ เพาะชำแล้วกันเนาะเพราะเรายังไม่ปลูกหรอกเราไอ้นี่ก่อน เรา ชำให้น้อง มีรากระบบรากดีสักหน่อยก่อนค่อยลงกระถางจริงนะครับอันนี้เป็นไซส์ของ กระถางที่เอาไว้ชำนะครับไว้ชำ ไม่ต้อง ใช้เครื่องปลูกเยอะนะครับ ใช้เล็กๆพอเนี่ยกระถางน่าจะ4 นิ้วครับเนี่ย ไม่ต้องผสมอะไรเลยนะครับไม่ต้องผสมพวกปุ๋ยพวก อะไรล่ะเครื่องปลูกที่ทำให้โปร่งไม่ต้องนะฮะใช้ มะพร้าวสับ 100% เลยแต่เมื่อกี้ที่ลองก้นก็ เป็นโฟมนะครับเป็นโฟมแล้วก็มีฐานด้วยเอาไว้ดูดซึมดูดซับความชื้นหรือ ป้องกันพวก เชื้อราที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ เมื่อกี้แช่น้องประมาณ20 นาทีนะครับก็เอาขึ้นมาแล้วก็ ป้ายปูนแดงที่แผลนะครับ ทิ้งไว้ให้แผลแห้ง กี่นาทีไม่รู้ฮะต้องจับเวลาดูแต่เอาแค่ว่า ให้แผลแห้ง สเปรย์น้ำสักหน่อยนะครับให้เครื่องปลูกมีความชุ่มชื้น โอเค น้องกิ่งแห้งนะครับ ก็ ปักชำลงไป เดี๋ยวนะ โอเค ใบเขาก็น่าจะ พิงที่ขอบกระถางได้โอเค คืออย่างน้อยเนี่ยฮะช่วงนี้ จะต้องให้สัมผัสกับเครื่องปลูก ให้เยอะที่สุด ให้เขามีความชุ่มชื้นนะฮะ ก่อนที่ จะใส่ กิ่งที่เราตัดชำเข้าไปเนี่ยเครื่องปลูกที่อยู่ข้างล่างเนี่ย แนะนำให้กดให้แน่นก่อนเลยนะฮะ เครื่องปลูก ที่เราลองก้นเมื่อกี้ฮะ เพื่อที่ว่า เวลาใส่น้ำไปแล้วเนี่ย ความชุ่มชื้นที่อยู่ข้างล่างเนี่ย จะได้ช่วยเก็บความชื้นให้ได้ดี กดให้แน่นพอประมาณนะครับโอเค ส่วน ด้านบนเนี่ยก็คือ อย่างน้อยใส่กาบมะพร้าวสับเนี่ยประคองเพื่อที่จะไม่ให้แบบ ต้นเขาโยกนะฮะ ส่วนเรื่องความแน่นเนี่ยก็พอประมาณ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือแค่ หาถุงพลาสติก มาอบ แล้วก็ไว้ในที่อากาศถ่ายเทได้สะดวก ไม่ร้อนอบอ้าวนะครับ ไม่โดนแดดหนักจนเกินไป แดดลำไรใต้ร่มไม้ใหญ่ พยายามหันด้าน ที่เป็นใบแหลมเนี่ยไปด้านขอบถุงนะฮะเพราะว่ามันก็จะมีพื้นที่ ที่ให้เราจัดเก็บ ยิ่งโดยเฉพาะ สังเกตว่าฝั่งใบเนี่ย <laughs> เขาจะเน้นไปด้านทางซ้ายมือนะฮะงั้นเราก็เอากระถางเอียงมาฝั่งนี้ มันจะได้มีพื้นที่ไม่ให้ใบเขาโดนกับขอบพลาสติก มัดให้แน่นเลยนะฮะ มัดปากถุงให้แน่นเลย ไม่ให้อากาศเข้าหรือออกได้ แล้วเราก็เอาไปโยงผูกติด ใต้ร่มไม้นะฮะ ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวก โอเค เรียบร้อยครับ เป็นถุงแกงเลยนะครับ ถุงละ 20 บาทนะครับ